ให้ทหารทำให้อะพี่
นั่งตรงนี้ได้ไหม ขอมานั่ง ออกเรือออก
ภาพนี้สวย
กองทัพเรือในวันนี้นะครับ ก็เรียนให้ทุกท่านทราบว่าการปฏิบัติเหนือด้านมนุษยธรรมสำหรับผู้ที่โยกย้ายถิ่นฐานแบบไม่ปกติในมหาสมุทรอินเดียนั้น
ห้องแช่เนื้อแช่ผักสามารถประกอบเลี้ยงได้จำนวน 45
ร้อนหน่อย
ไปแล้วเหรอครับ
ในขั้นต้นนี้เราก็วางกำลังไว้คิดว่าน่าจะอยู่ในระดับที่เราสามารถที่จะ ลาดตระเวนตรวจการแล้วก็ ตรวจสอบในพื้นที่ที่เรารับผิดชอบได้นะครับแต่อย่างไรก็ตามว่าเนื่องจากว่าในการเคลื่อนย้ายของผู้อพยพนั้นก็อาจจะมีหลายรูปแบบในลักษณะของการเดินทางมาแบบ เรือประมงดัดแปลงซึ่งบางครั้งนี่อาจจะทำให้ยากต่อการตรวจสอบแต่อย่างไรก็ตามในการดำเนินการของเราเนี่ยเราก็มีนอกเหนือจากกำลังที่เราปฏิบัติในส่วนที่ทั้งสื่อมวลชนได้เห็นแล้วนะครับเรายังมีเครือข่ายในทะเลไม่ว่าจะเป็นเรือประมงในพื้นที่หรือเรือเครือข่ายของด้าน เรือต่างๆที่อยู่ในพื้นที่เนี่ยร่วมด้วยในการปฏิบัติการครับ การที่ผู้อพยพเนี่ยจะเข้ามาในเขตน่านน้ำไทยเนี่ยก็ต้องยอมรับว่าจะต้องดำเนินการไปตามกฎหมายของไทยในเรื่องของการหลบหนีเข้าเมืองนะครับซึ่งมันมีขั้นตอนของการปฏิบัติที่ชัดเจนอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเราก็คงจะต้องแจ้งวัตถุประสงค์หรือความประสงค์อันนี้ให้ทางผู้อพยพได้ทราบว่ามีขั้นตอนการดำเนินการดังกล่าวนะครับก็ขึ้นอยู่ว่าผู้อพยพนั้นมีความต้องการเช่นไรหรืออย่างไรนะครับอันนี้ขึ้นอยู่กับความจำเป็นแล้วก็สิ่งที่ทางผู้อพยพต้องการด้วยครับ